อ่ะไปคุณผู้ชมคะยังอยู่ของเรื่องบรรยากาศงานบุญบุญกันต่อดีกว่านะคะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูภาพบรรยากาศค่ะของวัดป่าใหม่ค่ายเสนาค่ะเขาจัดบุญใหญ่ตอกเสาเข็มสร้างพระอุโบสถแล้วก็กุฏิพระเถระนั่นเองนะคะวันอาทิตย์ที่
อืม
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ละค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพิธีครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มด้วยการตอกเสาเข็มค่ะเพื่อสร้างพระอุโบสถนะคะแล้วก็กุฏิพระเถระนะคะซึ่งเป็นการสร้างสิ่งก่อสร้างที่สำคัญสำหรับวัดแห่งนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ค่ะแล้วในงานอ่ะเขายังมีพิธีหล่อบุรพาจารย์นะคะจำนวนเจ็ดองค์ด้วยกันนะคะโอ้โหแต่ละท่านนี่เลื่องชื่อมากนะคะท่านแรกก็คือท่านพ่อลีธรรมธโรค่ะแล้วก็มีหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะคะมีหลวงปู่พรหมจิรปุญโญค่ะหลวงปู่บัวสิริปุณโญหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนะคะแล้วก็พระพรหมเสนานั่นเองนะคะรวมถึงพระรูปต่างๆที่หล่อขึ้นในพิธีงานนี้ค่ะเขาจัดขึ้นนะคะเพื่อการเคารพแล้วก็บูชาในฐานะพระอาจารย์ที่มีพระคุณ แล้วก็มีคุณธรรมยิ่งด้วยนะคะแล้วก็ในงานก็ยังจะมีพิธีทอดผ้าป่าแล้วก็สร้างร่วมกันสร้างอุโบสถนะคะของวัดป่าใหม่ค่ายเสนาแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะคะที่เรียกว่าญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะคะทุกคนที่ไปเนี่ยได้ร่วมกันก็จะมีการตักบาตรพระภิกษุสงฆ์นะคะบริเวณลานวัดนั่นเองค่ะแล้วก็มีการจัดโรงทานด้วยนะคะซึ่งการจัดโรงทานเนี่ยค่ะเพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้รับอาหารแล้วก็น้ำดื่มฟรีนอกจากนี้นะคะพระอาจารย์ชาวชวชวนปัญโยค่ะเป็นเจ้าวาดของวัดป่าใหม่ค่ายเสนาเนี่ยก็ได้ให้โอวาทธรรมนะคะแก่ผู้ร่วมงานว่าผู้ที่ให้ข้าวให้น้ำผู้อื่นเนี่ย ย่อมมีความสุขเชื่อว่าอายุยืนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นคำสอนที่เตือนใจให้ทุกคนเนี่ยทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นในโอกาสนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่า งานครั้งนี้เนี่ยกิจกรรมที่สำคัญนี้นะคะก็ถือว่า สำคัญทั้งในแง่ของการพัฒนาสิ่งก่อสร้างของวัดเองแล้วก็รวมถึงการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนนะคะได้มีส่วนร่วมในการทำบุญอย่างแท้จริงคุณผู้ชมเรามีเสียงสัมภาษณ์มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
วัดป่าใหม่ค่ายเสนานะอยู่ที่อำเภอเสนาตำบลดอนทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดที่สร้างใหม่แล้วก็วันนี้ ได้มีกิจกรรมเช้าเจ็ดโมงครึ่งก็ได้มีการทำบุญตักบาตรหลังจากนั้นมาก็มีการตอกเข็มสร้างพระอุโบสถกันมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือมีการหล่อพระก็จะมีหล่อรูปเหมือนครูบาอาจารย์อีกทั้งหมดหกองค์ด้วยกันแล้วก็ขออนุโมทนาบุญญาติโยมที่มาร่วม กัน ร่วมบุญในการครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยก็ขอให้ญาติโยมทุกคนมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานและครอบครัวหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยถ้ามีโอกาสก็ได้มาร่วมกันสร้างพระอุโบสถประดิษฐานเอาไว้ในบวรพุทธศาสนาที่วัดแห่งนี้